ลูกอยากกินหมกหน่อไม้ค่ะ เอาหน่อไม้มาจากบ้าน หมกหน่อไม้ใส่หมูของโปรดลูกนะคะทำขอข้าวว่า
แซ่บปะ
ทีนี้อ่าข้าวเบียร์ข้าวสารแช่ ไม่มีครกเราก็ใช้เครื่องปั่นได้ค่ะ ทำได้เหมือนกันเครื่องปั่นเล็กๆอ่า
ดึงบ่ ไหน ดึงบ่
เนี่ยหมกหน่อไม้ใส่หมู ใส่หมูค่ะ นี่
ไหนดึงดึง
ซึ่ง
พลัง
ต้องค่ะ
พลังหยัง
ได้เหมือนเดิม เนี่ยดูสิหมูหมูเยอะๆเลย เดี๋ยว
ว้าว
เดี๋ยวสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพอเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยมาให้ดูอีกทีนึงนะคะ ตอนนี้คั่วก่อน
สุกยัง
ปรุงยังไม่สุกค่ะ
เชฟใหญ่
โอเค
บินตรงมาจาก
เพื่อลูกเพื่อลูก
อุดร ไหนไหนไหน
ใส่หมูจุกๆใส่หมูสามชั้นจุกๆโอเค อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเสร็จกันถึงจะไม่ถึงขั้นตอนใส่ข้าวเบียร์ คนไปก่อนนะคะหมูสามชั้น
แซ่บ แซ่บ แซ่บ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 
หมกหม้อค่ะไม่มี ใบตองเราก็หมกหม้อเอา
เชฟใหญ่มาจาก
ให้ลูกกิน อ่า
ครัวคอนโดป่ะ
ครัวคอนโด ครัวเล็กๆพอได้ทำอาหารกินอยู่
โอ้โห เพียบ อย่างเงี้ย ตลาดเลย หลายร้อยนั่นนะ วัตถุดิบมาจาก วังสามหมอ เยี่ยมเยี่ยมมาหาลูกชาย
ที่คอนโดก็ใช้เครื่องปั่นมือแบบนี้นะคะ ก็พอได้
โอ้ต่ำอ๋อขอเบียร์อืม
มีข้าวเบียร์ อย่างเงี้ยละค่ะได้เหมือนกัน
อืม เอา
ปรับไป
ในเมืองโคกในเมือง
บางที คนมา
โคกในเมือง
บางทีก็ มาหลายคนเหมือน
อืม
ทำทานก็ประหยัดเลยค่ะ ซื้อทุกอย่างก็ไม่ไหว
มุมครัวเล็กๆในคอนโด อ่าเป็นคิดฮอดลูกชายหลายกับลูกสาว
ของโปรดเขาค่ะ
ตลาด กระทะนี่จักบาท
โอ้ยหลายอยู่เด้เพราะว่าใส่หมูจุกๆเนี่ยใส่หมูสามชั้นจุกๆเลยใส่หมูสามชั้นจุกๆเลยค่ะ
หลายร้อย หลายร้อยนะ อ่า วันนี้ ครัวครัวคอนโดอ่ะตอนเช้าครัวคอนโด
คอนโดค่ะ
ช่วงบ่ายค่อยว่ากัน
ใส่ผักอีตูหอมๆลงไปค่ะแมงลัก
ตู่
ผักอีตูแมงลัก
อะไรชิมเนี่ย
โอ้ยไม่เป็นไร
ไอ้
อ่า เสร็จเป็นเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ
เชฟใจมาจากอุดร
อ่า ค่ะ หมกหน่อไม้หมกหม้อใส่
หอม
อืม หมูสามชั้นจุกๆเลยค่ะลูกชอบ ความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ยค่ะมาหาทำของชอบให้เขากิน
แซ่บ
ซื้อกินก็ได้อยู่แต่ว่า มันไม่อร่อยอ่ะแม่ของแม่ค่อยใส่หมูเยอะ <laughs> เลยบอกเขาใส่หมูขนาดนี้เขาขายไม่ได้ลูกเอ้ย อันนี้ทำกินเราทำจุกๆเลยเรียบร้อยแล้วค่ะพร้อมเสิร์ฟมากินด้วยกันนะคะสักครู่ข้าวเหนียวร้อนๆใส่หมูจุกๆค่ะ
ควันห่วยๆ